เอ๋อ้าว เฮ้ย นี่มันก็6 โมงกว่าแล้ว ทำไมดวงอาทิตย์ยังไม่โผล่หน้ามาอีกอะขี้เซาจริงๆเลยอะ อ้าวมิสเตอร์บี
อ้าวโต้งสบายดีไหมเช้าๆอย่างเนี้ยมาทานข้าวด้วยกันก่อนสิ
อืม จะดีเหรอ เฮ้ย
ดีสิ มิสเตอร์บีบอกว่าอาหารเช้าเป็นเรื่องสำคัญที่ลืมไม่ได้นะ
ใช่เพราะอาหารเช้าช่วยให้ร่างกายและสมองพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพและยังช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วย อ้าวดวงอาทิตย์เขาอิ่มแล้วอ่ะพร้อมทำงานได้แล้วโต้งล่ะยังจะขันอยู่เปล่า
เฮ้ย ขันสิ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
5 อำเภอสำรวจพบหลายหมู่บ้านเริ่มขาดน้ำ ปภ.ตราดเตรียมประกาศพื้นที่ภัยแล้งรายหมู่บ้าน ขนส่งตราดเข้มรถโดยสารผิดกฎหมายแย่งนักท่องเที่ยวและก่อเหตุวิวาท ประกาศจับปรับดำเนินคดีจริง มังคุดรุ่นแรกของจังหวัดตราดเริ่มออกสู่ตลาดราคารับซื้อเริ่มต้นกิโลกรัมละ210 บาท ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com 5 อำเภอลงสำรวจพบหลายหมู่บ้านเริ่มขาดน้ำ ปภ.ตราดเตรียมประกาศพื้นที่ภัยแล้งรายหมู่บ้าน นายทิตนันท์อุดมสุขหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเปิดเผยว่าสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดตราดเริ่มเข้าสู่สภาวะภัยแล้งโดยล่าสุดอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ อำเภอเขาสมิง อำเภอแหลมงอบ อำเภอคลองใหญ่ได้รายงานหมู่บ้านเริ่มขาดแคลนน้ำแล้ว ทั้งน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำใช้ในการเกษตร ซึ่งทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลพื้นที่ประสบภัยแล้ง เพื่อนำเสนอให้จังหวัดตราดประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยแล้งต่อไป ซึ่งปีนี้จะไม่ประกาศครอบพื้นที่ทั้งจังหวัด แต่จะเป็นหลายหมู่บ้านไป นายทิตนันกล่าวอีกว่าส่วนน้ำอุปโภคบริโภคทางนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้ประสานให้หน่วยทหารในพื้นที่นำน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในบางพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนส่วนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 17 ได้นำรถน้ำจำนวน 6,000 ลิตรมาแจกจ่ายให้กับประชาชนในตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดเช่นกันส่วนพายุฤดูร้อนที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ไว้ระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 มีนาคมนี้คาดว่าพายุน่าจะสร้างความเสียหายให้กับพืชผลทางการเกษตรมากกว่าที่จะได้รับน้ำฝนที่ตกลงมา
ครับสำหรับการเตรียมการสถานการณ์ภัยแล้งนะครับของศูนย์บัญชาการในการจังหวัดตราดนะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรนะครับ ที่อยู่นอก เขตชลประทานนะครับ หรือน้ำอุปโภคบริโภคนะครับ ที่ระบบประปาภูมิภาคยังเข้าไม่ถึงนะครับ ก็7อำเภอ139หมู่บ้านนะครับ ก็การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านชนะเอี่ยมแสงนะครับ ก็ได้อนุมัติ เงินเชิงป้องกันและยับยั้งใช้จ่ายไปแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม 2559 ที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นการดำเนินการในการจัดหาท่อ PVC นะครับ เพื่อทำการล้างน้ำแล้วก็ ขุดลอกเปิดทางน้ำนะครับ เพื่อ ชะลอการใช้น้ำให้นานที่สุดนะครับ แต่ ในขณะนี้นะครับ ก็ได้รับการประสานจากอำเภอนะครับ 5 อำเภอนะครับ ก็มีอำเภอเมืองนะครับอำเภอ แหลมงอบอำเภอบ่อไร่เขาสมิงอำเภอคลองใหญ่นะครับ ว่า มีราษฎรครับบางหมู่บ้านแล้วนะครับ ในขณะนี้ครับที่กำลังจะประสบปัญหาภัยแล้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรก็ดี น้ำอุปโภคบริโภคก็ดีนะครับ ในขณะนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมแล้วก็จะรายงานให้จังหวัดเพื่อประกาศเขตการในความช่วยเหลือผู้ประสบ
มังคุดรุ่นแรกของจังหวัดตราดเริ่มออกสู่ตลาดราคารับซื้อกิโลกรัมละ 210 บาทสร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับเกษตรกร บริเวณสวนมังคุดของนายสมศักดิ์บำรุงศิลป์เกษตรกรชาวสวนมังคุดหมู่ที่ 5 ตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนายสกุลชาวนาหัวหน้ากลุ่มสารสนเทศการเกษตรสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดตราดเดินทางเยี่ยมเกษตรกรชาวสวนมังคุดอินทรีย์ซึ่งเกษตรกรพร้อมภรรยากำลังเริ่มเก็บผลมังคุดที่สุกได้ขนาดนับเป็นผลผลิตมังคุดรุ่นแรกของจังหวัดตราดในปีการผลิต 2559 ที่จะเริ่มออกสู่ตลาดนายสมศักดิ์บำรุงศิลป์กล่าวว่าสวนมังคุดของตนในปีนี้มีอัตราการติดผลค่อนข้างดีโดยต้นมังคุดภายในสวนรวมทั้งหมด 260 ต้นติดผลผลิตเกือบทุกต้นซึ่งประมาณ90%ซึ่งจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ในช่วงกลางเดือนนี้ซึ่งปัจจุบันเริ่มมีมังคุดบางส่วนแก่ได้เต็มที่ โดยปัจจุบันเริ่มมีมังคุดบางส่วนแก่ได้ที่แล้ว ตนคาดว่าปีนี้จะให้ผลผลิตมังคุดทั้งหมดประมาณ 20 ตัน โดยราคารับซื้อมังคุดในวันนี้อยู่ที่กิโลกรัมละ 210 บาท เกษตรกรชาวสวนมังคุดกล่าวอีกว่าการทำให้มังคุดติดผลดีมีเทคนิคอยู่ที่การเร่งบำรุงต้นมังคุดล่วงหน้า 3 เดือนก่อนที่มังคุดจะติดดอก โดยในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมจะเร่งบำรุงต้นโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงให้ต้นสมบูรณ์ก่อนที่จะติดดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม จากนั้นนับไป 90 วันหลังดอกมังคุดบานก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตผลมังคุดออกขายได้ ขนส่งตราดเข้มรถโดยสารผิดกฎหมายแย่งรับนักท่องเที่ยวและก่อวิวาทประกาศจับปรับดำเนินคดีจริงนายสุชัยเลยกุลขนส่งจังหวัดตราดเปิดเผยว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการรถโดยสารที่ถูกกฎหมายประกอบด้วยรถสายกรุงเทพตราดสายตราดแหลมงอบแหลมงอบแสนตุ้งและสายสลักเพชรบางเบ้าอำเภอเกาะช้างถูกรถยนต์ส่วนบุคคลที่เป็นรถยนต์ป้ายดำรถตู้ป้ายฟ้ารถโดยสารไม่ประจำทางป้ายเหลืองทะเบียน 30 รวมทั้งรถแท็กซี่มิเตอร์และรถยนต์ส่วนบุคคลนำมารับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารแย่งกับรถโดยสารที่ถูกต้องและเกิดขัดแย้งจนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทซึ่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อภาคพจน์การท่องเที่ยวของจังหวัดตราดและเกาะช้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับนานาชาติที่ผ่านมาทางขนส่งจังหวัดตราดได้เรียกผู้ประกอบการเข้ามาหารือและขอความร่วมมือในการปฏิบัติให้ถูกต้องเนื่องจากหากจะดำเนินการอย่างจริงจังจะถูกจับปรับและมีโทษจำคุกจึงไม่อยากให้เกิดปัญหาขึ้นเพราะค่าปรับสูงถึง 20,000 ถึง 100,000 บาทและ 50,000 ถึง 100,000 บาทในกรณีนำรถป้ายเหลืองมาวิ่งไม่ถูกต้องตามกฎหมายจะมีโทษหนักกว่า ทางขนส่งจังหวัดตราดต้องการสร้างความเป็นระเบียบให้กับแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่อำเภอเกาะช้างที่มีนักท่องเที่ยวต่างประเทศจำนวนมากที่เดินทางมาซึ่งทางขนส่งจังหวัดตราดต้องการยกระดับการบริการรถโดยสารสาธารณะให้ดีและมีระบบไม่เอารัดเอาเปรียบและต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยทั้งนี้ได้เริ่มเข้มงวดมาตั้งแต่เดือนมีนาคม 2559 ที่ผ่านมาและต้องการให้เกิดความถูกต้องซึ่งหากยังพบทางขนส่งจังหวัดตราดจะจับกุมและดำเนินคดีอย่างจริงจัง
ประเด็นสำคัญของเกาะช้างคือว่ามีเรื่องของการแย่งชิง ผู้โดยสาร ที่มาท่องเที่ยวบนเกาะช้างนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับจนถึงขนาดมีการทำร้ายร่างกายกันนะครับทางราชการ พิจารณาแล้วเห็นว่าถ้ามีการปล่อยเรื่องนี้ไว้เนี่ยก็จะนำไปสู่ความรุนแรงซึ่งหรือสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้นแล้วก็ทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ
นายสุชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าในสิ้นเดือนนี้ทางขนส่งจังหวัดตราดจะเปิดช่องทางในการบริการใหม่ของรถโดยสารสาธารณะผ่านสื่อต่างๆทั้งแผ่นพับและโปสการ์ดรวมทั้งสื่อออนไลน์ผ่านทางเฟซบุ๊กที่จะมีเส้นทางทั้งหมดของรถโดยสารและหากสนใจรถโดยสารประเภทใดก็สามารถเลือกและตัดสินใจได้ซึ่งจะเปิดทดลองใช้ในสิ้นเดือนมีนาคม 2559 นี้
จริงๆถ้าเอารถป้ายดำมาวิ่งเนี่ยนะมีโทษปรับ 20,000 ถึงขั้นต่ำ 20,000 ถึง 100,000 นะแล้วมีโทษจำคุกด้วยไม่เกิน5 ปี แต่ถ้าเป็นรถป้ายเหลืองเนี่ยป้าย30เนี่ยถ้าแทนที่วิ่งเหมาปุ๊บมาเนี่ยแต่ไปเก็บรายตัวรายบุคคลเนี่ยกฎหมายให้อำนาจถึง ตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 ผมถึงเตือนไงเราไม่ต้องการค่าปรับนะเราต้องการให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็มีการทำคู่ขนานนะฮะในระหว่างที่เรากำลังบังคับใช้กฎหมายเนี่ยแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปเนี่ยในส่วนการพัฒนาเราก็ทำอยู่นะครับผมขออนุญาตชูให้เห็นนะฮะเรากำลังออกแบบแล้วก็ เราจะทำแผ่นพับหรือทำโปสการ์ดอย่างนี้นะฮะ เป็นแผนที่นะครับ แนะนำการเดินทางบนเกาะช้างจะบอกทิศการเดินทางของผู้โดยสารทุกคนเลยฮะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็จะไปติดตั้งในระบบอินเทอร์เน็ตท่านสามารถสืบค้นข้อมูลได้เป้าหมายเราจะให้เสร็จภายใน กันยานี้นะครับ59นะครับพูดง่ายๆว่า คุณ search เข้าไปในช่องทางนี้เนี่ยคุณจะมาเกาะช้างคุณจะรู้ทั้งหมดเลยเราจะแนะนำเลยนะครับ
นักเรียนวัย 14 ปีขับรถกระบะจะกลับบ้านขับข้ามตัดหน้ารถจักรยานยนต์สองแม่ลูกได้รับบาดเจ็บเมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 11 มีนาคม 2559 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งประสานเหตุมีอุบัติเหตุที่ถนนสายตราดแหลมงอบบริเวณตลาดเอกสินชนตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงเดินทางไปตรวจสอบพร้อมอาสาสมัครและอุปกรณ์การปฐมพยาบาลไปอย่างที่เกิดเหตุพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงอายุประมาณ 25-30 ปีทราบเพียงชื่อนางจุฑามาศที่มีบาดแผลถลอกตามร่างกายและหมดสติไปประมาณ 10 นาทีเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้เข้าทำการดูแลทำแผลและปฐมพยาบาลจนฟื้นแล้วนำขึ้นรถพร้อมบุตรชายอายุประมาณ 2-3 ขวบที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะส่งโรงพยาบาลตราดเด็กชายวัย 14 ปีซึ่งเป็นนักเรียนและเป็นคนขับรถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้สีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบจ2676 ตราดบอกว่าขับรถจะกลับบ้านที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม มองแล้วว่าไม่มีรถวิ่งสวนมาจึงได้ขับรถยนต์กระบะข้ามมาปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งมาทางตรงชนเข้าบริเวณประตูด้านข้างจนยุบจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
แล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดจัดเวทีประชุมการปรับพื้นฐานการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก่อนเตรียมซ้อมแผนการอพยพประชาชนจากคลื่นพายุซัดฝั่ง 2016 นายชาญศักดิ์ถวิล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมการปรับพื้นฐานการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก่อนเตรียมซ้อมแผนการอพยพประชาชนจากคลื่นพายุซัดฝั่ง 2016 ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดร่วมกับกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะร่วมกันดำเนินการจัดฝึกซ้อมแผนดังกล่าวขึ้นในสัปดาห์หน้าในพื้นที่บ้านคลองประทุนตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วม 75 คนที่ห้องประชุมราชพฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลตราดนายทิตนันท์อุดมสุขหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดกล่าวว่าสถานการณ์สาธารณภัยในปัจจุบันมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นสร้างความสูญเสียอย่างมหาศาลต่อความปลอดภัยในการดำรงชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนจังหวัดตราดมีแนวชายฝั่งทะเลยาวกว่า 165 กิโลเมตรนับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดปัญหาคลื่นพายุซัดฝั่งในหลายจุดจึงได้มีการกำหนดฝึกซ้อมแผนการอพยพประชาชนจากคลื่นพายุซัดฝั่งขึ้นในพื้นที่ตำบลแหลมกัดซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการกัดเซาะชายฝั่งและคลื่นลมแรงในฤดูมรสุมสำหรับการฝึกซ้อมดังกล่าวจะเป็นการฝึกซ้อมตั้งแต่ขั้นตอนอพยพประชาชนและเยาวชนสู่สถานที่ปลอดภัยที่เตรียมไว้เมื่อเกิดเหตุการณ์คือโรงเรียนบ้านคลองประทุนรวมไปถึงขั้นตอนบรรเทาสาธารณภัยจากพายุซัดชายฝั่งตั้งแต่การใช้ระบบเตือนภัยในชุมชนระบบการติดต่อสื่อสารและการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยของหน่วยงานกู้ชีพกู้ภัยโรงพยาบาลเพื่อลดความสูญเสียในทุกด้าน สำหรับการฝึกซ้อมดังกล่าวจะมีการฝึกซ้อมแบบบนโต๊ะระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่อาคาร 6 อาคารหอประชุมโรงเรียนคลองประทุนตำบลแหลมกัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดจากนั้นจะมีการฝึกซ้อมภาคสนามในวันที่ 18 มีนาคม 2559 เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านคลองประทุน จากนั้นจะมีการฝึกปฏิบัติภาคสนามในวันที่ 18 มีนาคม 2559 เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาที่โรงเรียนคลองประทุนและบริเวณศาลาประชาคมหมู่ที่ 2 อย่างไรก็ตามภายหลังการฝึกซ้อมจะมีการประเมินผลการดำเนินการฝึกซ้อมเพื่อนำสู่การปรับปรุงให้สามารถปฏิบัติงานในกรณีเกิดสถานการณ์จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ชมรมจักรยานจังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรมปั่นจักรยานตราดเมโมเรียลไซเคิลนายอัตพลโภคพิบูลประธานชมรมจักรยานจังหวัดตราดเปิดเผยว่าชมรมจักรยานจังหวัดตราดร่วมกับจังหวัดตราดกำหนดจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเป็นกิจกรรมเสริมร่วมกับงานตราดรำลึกลศ112ในรายการตราดเมโมเรียลไซเคิลครั้งที่ 1 ขึ้นในวันที่ 27 มีนาคม 2559 เวลา 7 นาฬิกาซึ่งเป็นกิจกรรมเสริมร่วมกับการจัดงานตราดรำลึกประจำปี 2559 อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายโดยจักรยานการจัดกิจกรรมดังกล่าวมีระยะทางเป็น 3 ระยะคือระยะทาง 14 กิโลเมตรระยะทาง 50 กิโลเมตรและระยะทาง 100 กิโลเมตรโดยเสียค่าสมัคร 500 บาทในรุ่น VIP นักปั่นจะได้รับเสื้อสีขาวอาร์มและประกันอุบัติเหตุและค่าสมัคร 1,000 บาทในรุ่น Super VIP นักปั่นจะได้รับเสื้อสีทองอาร์มและประกันอุบัติเหตุทั้งนี้ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่ห้องโถงชั้นล่างอาคารศาลากลางจังหวัดตราดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062 359 5925 จังหวัดตราดติดตามการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในที่ราชพัสดุในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดนายชันศักดิ์ถวิลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยตกค้างในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลไม้ลูดอำเภอคลองใหญ่ซึ่งเป็นการดำเนินการตามวาระแห่งชาติในการจัดการขยะมูลฝอยโดยเฉพาะขยะตกค้างในพื้นที่ตำบลไม้ลูดให้มีประสิทธิภาพและเป็นระบบรวดเร็วมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมทั้งนี้เนื่องจากพื้นที่ตำบลไม้ลูดเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรกตามนโยบายของรัฐบาลดังนั้นทางจังหวัดจึงให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาขยะตกค้างในพื้นที่ซึ่งมีอยู่กว่า 38,000 ตัน อย่างไรก็ตามทางจังหวัดได้มีแนวทางในการขนย้ายขยะตกค้างไปกำจัดโดยวิธีการฝังกลบตามหลักวิชาการในอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งทางกรมโยธาธิการและผังเมืองได้สนับสนุนการออกแบบราคากลางตามโครงการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในที่ราชพัสดุในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตราดมูลค่าโครงการกว่า 47 ล้านบาทเพื่อแก้ไขปัญหาขยะตกค้างดังกล่าวให้หมดไป กลุ่มโรงเรียนอนุบาลพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จัดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์อำเภอคลองใหญ่ครั้งที่2ที่ลานอเนกประสงค์ศาลเจ้าแม่ทับทิมคลองใหญ่ว่าที่เรือตรีธนพงศ์บุญวาทีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะขามกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาอนุบาลสัมพันธ์อำเภอคลองใหญ่มีโรงเรียนในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ 12 แห่งและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 5 แห่งเข้าร่วมโดยก่อนพิธีเปิดในช่วงเช้ามีการเดินพาเหรดไปรอบๆตลาดสดเขตเทศบาลตำบลคลองใหญ่ แล้วเข้าสู่พื้นที่เพื่อเปิดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันกีฬาครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการทั้ง 4 ด้านแก่เด็กปฐมวัยอันได้แก่พัฒนาการด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาเพื่อเสริมสร้างความรักความสามัคคีมีน้ำใจนักกีฬาแก่เด็กปฐมวัยเพื่อเพิ่มความสามารถและอัจฉริยภาพด้านการกีฬาโดยได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬา 4 ประเภทได้แก่ประเภทเดี่ยวการแข่งขันปั่นจักรยานระยะทาง 20 เมตร 10 เมตรชายหญิง การแข่งขันวิ่งแต่งตัวระยะทาง 4 เมตร 3 เมตรชายหญิงและเกมเหยียบลูกโป่งชายหญิงพร้อมกับเกมสาริกาป้อนเหยื่อชายหญิงในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือสถานที่และกลุ่มกีฬาอำเภอคลองใหญ่และอีกหลายหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ คณะอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนร่วมอำเภอคลองใหญ่จัดโครงการเร่งรัดพิจารณาคำร้องได้สัญชาติไทยรับคนไทยพลัดถิ่นอำเภอคลองใหญ่เข้าร่วมโครงการนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานเปิดโครงการเร่งรัดพิจารณาคำร้องได้สัญชาติไทยมีนายเจรศักดิ์ชูแก้ปลัดอำเภอคลองใหญ่พร้อมด้วยนายขันชัยคงเสน่ห์คณะอนุกรรมการด้านสิทธิสถานะกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองและหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมโดยได้เปิดให้ประชาชนที่มีความประสงค์เข้าร่วมโครงการได้ทำการยื่นคำร้องซึ่งมีประชาชนที่เข้ามาร่วมทำการยื่นคำร้องทั้งหมด 3 หมู่บ้านซึ่งมีประชาชนที่เข้าร่วมมาทำการยื่นคำร้องทั้งหมด 3 ตำบล ตำบลคลองใหญ่ ตำบลหาดเล็ก และตำบลไมลูนซึ่งจะเปิดดำเนินการระหว่างวันที่ 11 12 และ 13 มีนาคม 2559 เท่านั้นนายขันชัยกล่าวว่าทางรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยได้พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องสัญชาติมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการโดยกฎหมายสัญชาติกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์การออกทะเบียนเพื่อพัฒนาสถานะและลงรายการสัญชาติหรืออาศัยมติคณะรัฐมนตรีและปัจจุบันได้มีพระราชบัญญัติสัญชาติฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2555 บัญญัติให้บุคคลที่มีลักษณะและมีคุณสมบัติเป็นคนไทยพลัดถิ่นสามารถยื่นคำร้องเพื่อพิสูจน์ความเป็นคนไทยพลัดถิ่นของตนเองได้ซึ่งอำเภอคลองใหญ่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราดที่มีกลุ่มเป้าหมายที่มีพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นเป็นจำนวนมากถึง 3,503 คนที่ผ่านมาอำเภอคลองใหญ่รับคำร้องโดยตลอดส่งให้คณะกรรมการรับรองความเป็นคนไทยพลัดถิ่นเพื่อพิจารณารับรองและได้รับการพิจารณารับรองอนุมัติให้ได้สัญชาติไทยไปแล้ว 740 คนเพื่อเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยและเพื่อประโยชน์ของพี่น้องคนไทยพลัดถิ่นทุกคนในอำเภอคลองใหญ่ดังนั้นทางอำเภอคลองใหญ่จึงได้จัดทำโครงการเร่งรัดพิจารณาคำร้องเพื่อการได้สัญชาติไทยในปีนี้ 2559 ต่อไป